สิงโตตัวจริงบุกบ้านพักครูงั้นเหรอ คลิปเงาตะคุ่มที่มีแผงคอหนาเตอะและเสียงคำรามก้องทำเอาคนทั้งโซเชียลไทยผวาจนไม่มีใครกล้าผ่านบ้านไม้หลังเก่าท้ายซอย แต่ความจริงเบื้องหลัง เจ้าทอง สุนัขพันทางสีเหลืองทองตัวนี้ จะทำให้คุณกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เจ้าทองถูกเล่าลือเป็นหมาบ้าที่ดุร้ายเกินเยียวยา แต่วันหนึ่งกล้องวงจรปิดกลับจับภาพสุดเหลือเชื่อ ขณะที่หัวขโมยกำลังงัดหน้าต่างบ้าน พยายามเข้าทำร้ายครูเฒ่าซึ่งพิการทางสายตา เจ้าทองไม่ได้พุ่งเข้างับเหมือนสุนัขทั่วไป แต่มันกลับคาบพวงขนสุนัขที่มันสะสมจากกองขยะหลังบ้านมาสวมไว้ที่คอ เพื่อปลอมตัวเป็นสัตว์ร้าย และพองตัวให้ดูใหญ่โตที่สุดเท่าที่จะทำได้ พุ่งเข้าใส่โจรด้วยความกล้าหาญจนพวกมันกระเจิงหนีไป คนในหมู่บ้านที่เคยเกลียดมันต้องตกตะลึง เมื่อรู้คำตอบว่า แท้จริงแล้วเจ้าทองสูญเสียการได้ยินไปกว่าครึ่ง มันจึงเลิกเห่าแบบสุนัขทั่วไป แต่ใช้วิธีเลียนแบบรูปลักษณ์สัตว์ที่ดูน่าเกรงขามที่สุด เพื่อชดเชยความพิการของมัน สิ่งเดียวที่มันต้องการคือการปกป้องเจ้านายที่มองไม่เห็นโลกใบนี้ให้ปลอดภัยด้วยชีวิตของมันเอง คลิปนี้คือข้อพิสูจน์ว่าความรักของสุนัขนั้นยิ่งใหญ่กว่ารูปลักษณ์ภายนอกที่แสนน่ากลัวเสมอ ลองกอดสุนัขที่บ้านคุณดูนะครับ